ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ผมมาที่ตำบลลำเพียกนะครับอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาอยากจะแนะนำพี่จาก่อนนะครับพี่จาแนะนำให้เกษตรกรทั่วๆไปรู้จักก่อนครับผม
สวัสดีค่ะจารุวรรณแก้ววันทาจ้ะ
ครับพี่จานะครับก็พี่ผู้ชาย
สวัสดีครับกับผมนายชาญยุทธเจ้าบรรทานะครับ
ครับ พี่จารุวรรณครับที่ที่แปลงเราที่ปลูกทุเรียนเนี่ยทำมากี่ปีแล้วฮะตั้งแต่ปลูกมา
ทำมาแปดปีแล้ว
แปดปีใช่ไหมฮะมีรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็มีรุ่นเล็กอีกตัวเล็กเนี่ยที่ทำใหม่เนี่ย
รวมรวมทั้งหมดยี่สิบไร่
รวมทั้งหมดยี่สิบไร่พี่จาเนี่ยปกติเนี่ยใช้ยาจากที่ไหนครับแรกๆเลย
ก็ใช้แต่ของยูนิไลฟ์มาเลย
อ๋อแต่ก่อนพี่จาเนี่ยรู้ได้ยังไงฮะที่สั่งของยูนิไลฟ์
มีคนแนะนำมาก่อน
อืม แล้วสั่งของจาก
แต่ก่อนไม่ได้ไปสั่งที่บริษัท
อืม
ซื้อต่อเขาที่บ้าน
พอตอนหลังนี่สั่งจากบริษัทโดยตรง
จ้ะ
นะครับสะดวกไหมพี่จาเวลาสั่งของ
สะดวกจ้ะ
สะดวกนะครับของบริษัทเนี่ยมันจะมีเวลาเราดูเนี่ยมันจะมีมุมหมอพืชใช่ไหมครับแอปมุมหมอพืช
ใช่ จ้ะ
พี่จาดูเป็นไหมฮะ
ดูเป็น
ดูเป็นแล้วก็ใช้แบบนั้นมาตลอด
จ้ะ
ใช่ไหมฮะแล้วพี่ผู้ชายดูเป็นไหมหรือว่าทำอย่างเดียว
ก็แบ่งหน้าที่กันครับ
แบ่งหน้าที่แล้วใครผสมยาปกติ
ครับ ก็จะให้แฟนนะครับเป็น
อ่า
ฝ่ายจัดการการพ่นการอะไรประมาณ
ไปเอานี่เป็นผู้จัดการไร่
ครับ
นี่เป็นผู้จัดการผสมยา
จ้ะ
ตั้งแต่เราทำต้นเนี่ยมันยุ่งยากไหมพี่จาเพราะว่าโคราชเราเนี่ยดินมันเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับ
ก็ ต้องดูวันต่อวัน
อืม
สถานการณ์สภาพอากาศ
ครับ ไอ้เวลาทำต้นเนี่ยสมมุติว่าเราจะเรียกรากแบบเนี้ยพี่จาจะส่วนใหญ่จะใช้ตัวไหนที่เรียกราก
ของยูโอมิก
ยูโอนิก นะครับก็ใช้ยูโอนิกกับตัวไหนอ่ายูยูเฟียสนะครับที่พี่จาใช้อันนี้ให้ทางสปริงเกอร์ใช่ไหมครับ
และ เฟียส ใช่ให้ทางสปริงเกอร์ด้วย
ให้ อ่า
แล้วใช้ผสมตักรากโคนด้วย
<laughs> เราใช้เชื้อราด้วยหรือเปล่าพี่จ๋าเวลาใช้
ใส่สับลากับเมทาเล็กซิล
อ๋อมันมีปัญหาพวกโรคแมลงไหมพี่จ๋าทางทางบนต้นเลยที่
มี
แล้วก็ของพี่จ๋าเนี่ยเวลาทำไอ้เขาเรียกว่าทำใบทำอะไรเนี่ยทำยากไหมฮะเพราะว่าปีนี้ร้อนจัดมาก
ยากมากเลย
แล้วเวลาใช้ยาเนี่ยต้องดูมุมหมอพืชละเอียดยิบเลย
ใช่ดูตลอดเวลา
นะครับไอ้ตัวแมลงนี่สำคัญสำคัญเนี่ยที่พี่จ๋าเจอมาปีนี้ ส่วนใหญ่ตัวไหนฮะ
ไรแดง
ไรแดงนะครับไรแดงนี่จะเป็นปัญหาโดยเฉพาะเขาเรียกว่าหนาวไปแล้งเนี่ยนะครับพวกไรจะลง
จักจั่นฝอย
พวกจักจั่นฝอย นะครับที่จักจั่นฝอยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นโรค
ก้านธูป
การทูบ แล้วพี่จารอดมาได้ยังไงเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าแดด สาดอะไรเนี่ย <laughs> ใบร่วงบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ นะครับ
ก็ใช้อาหารเสริมของยูนิไลฟ์ช่วย
อืม สลับกันไหมครับพี่จาเวลาใช้สลับกันนะ
สลับค่ะ ปรับสภาพตามอากาศ
นะครับ ตามอากาศแล้วปุ๋ยทางดินเนี่ยพี่จ๋าใช้ใช้แบบไหนฮะปุ๋ยทางดิน
ใช้ของ ยูโอนิกของยูนิไลฟ์ทั้งสามสูตรเลย
อ๋อถึงสามสูตรนะครับถ้าทำต้นเนี่ยพี่จ๋าจะใช้ตัว ตัวเขียวนี่ใช่ไหมฮะ
สามสิบเก้าหก
สามสิบเก้าหกนะครับปัจจุบันนี่เป็นลูกแล้วนะครับก็จะเป็น
เก้าเก้ายี่สิบเก้า
เก้าเก้ายี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวขยายลูกอีกก็สิบแปดสามตัวใช่ไหมฮะที่ที่ทำตอนเนี้ยนะครับสภาพอากาศของอีสานเราเนี่ยเกือบทุกจังหวัดเลยพี่จามันมีปัญหาตั้งแต่เขาเรียกว่ามันหลุดร่วงนะครับจนเป็นลูกเล็กๆเนี่ยมันหลุดร่วงเนี่ย นะครับของพี่จาหลุดร่วงไหมฮะ
ก็เป็นก็ร่วงร่วงเป็นบางบางกิ่งครับภายในต้นเดียวกันแต่
อืม ครับ
ก็ยังถือว่าปกติอยู่เพราะว่าเขาดกมากดอก
ปกติ อ่า
ครับ
ก็นั้นปีนี้สรุปเลยมันร่วงกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
แต่ภายในสวน
ครับ
นะครับ ของผม
อ่า
ไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้น
อืม
อ่าคือไปลัดเลาะได้เลยแต่ละต้นนะครับ
ครับ ฮะ
แต่ละต้นผมกะว่าจะเอากี่ลูกกี่ลูกเขาเกินอยู่แล้วทุกต้น
ครับ
นะครับ
ไอตัวที่อยากจะถามอีกอันหนึ่งคือของพี่ราดสารไหมฮะ
ไม่ได้ลาดครับ
ไม่ได้ราดแล้วมันทำไมมันออกมาเยอะแยะแบบเนี้ย
ครับที่สวน นะครับที่สวนไม่ได้ลาด ไม่ได้
อ้าว
ก็
ลาดสาร
ใช้สารของใช่ของยูนิไลฟ์
อ่า
อืม
แล้วก็ไม่ได้กักน้ำ
อ่าหมายถึงว่าทุกวันเนี่ยไม่มีการกักน้ำให้ออกดอกเลยเขาเรียกว่าขนาดรดน้ำทุกวันเนี่ยใช่ไหมใบยังเฉาเลยอ่ะถ้ากักน้ำจะสี่ห้าวันมันไม่ไปกันหมดอ่ะ
ครับ ผมจะพูดยังไงเขาก็ไม่เชื่อ เอ่อเรื่องลาดเอ่อเรื่องพ่นสารเพโค
อืม ครับ
แต่ที่นี้ไม่มี
ไอ้ช่วงที่แรงๆจะจัดเนี่ยพี่ใช้กี่นาทีฮะในในแปลงที่
ช่วงแรกจะจัดนะ เอ่อปกติจะเป็นวันเว้นวัน สามสิบนาทีวันเว้นวัน
ครับ
ผมจะลดทุกวันวันละสิบห้านาที
วันละสิบห้านาที
ครับช่วงแดด
ก็เห็นที่ผมเข้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาเนาะพี่เนาะมันแดงไปหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นครับพี่ช่วงนั้น
ครับ ก็คืออากาศครับอากาศที่นี่มันแย่มากเลยครับไล่แดง
<laughs> อืม อ๋อ
ยกเว้นแต่บางครั้งเนี่ยฝนจะมาช่วยชะล่าง
ครับ ครับ
นะครับก็อาจจะได้ผล
ครับ
ก็คล้ายๆว่าเขาเอา มินิสปริงเกอร์ขึ้น
อ่าหมายถึงว่า
ครับ
ที่พี่เคยทำ
ก็ช่วย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟแต่ว่ามันมันใช้ได้เป็นบางช่วง
ครับ
ช่วงดอกบานเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้
ตอนนี้ผลผลิตที่ออกมานะครับพี่เหลือลูกไว้เยอะไหมฮะต่อต้น
ก็ก็ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งขาดครับเพราะว่าเหลือเหลือเกินทุกต้น
อืม อ่าไอปีเนี้ย นะครับกับปีที่แล้วเนี่ย การทำลูกเนี่ยปีไหนทำยากกว่ากัน
ปีนี้ครับ
ปีนี้ทำยากกว่า
ครับปีหกเจ็ดเนี่ย
ปีนี้เป็นปีปีที่เท่าไหร่อะพี่ที่เราให้ผลผลิตฮะที่เราทำมาของสวนเรา
รู้สึกจะเป็นปีที่สองครับ
อ่าปีกายนี่ได้ผลผลิตดีไหมฮะถ้ามองจากภาพรวมของพี่
เอ่อปีที่แล้วนะยังเอ่อทุเรียนหกสิบต้นได้ประมาณเอ่อยี่สิบต้น ปีที่แล้วนะ
อืมปีที่แล้ว
แต่ปีนี้ครบหมดเลย
แล้วเป็นไงผลที่ใช้เนี่ยพอใจไหมฮะ
พอใจค่ะ ก็มีอยู่ครบวงจรอยู่แล้ว
อืมไม่อยากได้ตัวไหนเพิ่มเติมใช่ไหม
คือคือคือจบแค่ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลนะครับที่สวนเอ่อมา
ไม่
อ๋อ
จอดรออยู่หน้าประตูจะมาขายอ่าพวกยาพวกอะไรคือผมไม่รับเพราะว่ามันจบแล้ว
อืม
ตรงนี้คือจบ
ครับ นะฮะตอนนั้นก็
จบแค่นี้ครบทุกอย่าง
นะครับอยากให้ พี่จาบอกเบอร์โทรศัพท์ฮะเกิดพี่น้องเกษตรกรอยากจะโทรมานะครับแต่พี่จาบอกเบอร์โทรศัพท์นิดนึงครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแปดห้าสามหกห้าเจ็ด
ครับก็ถ้าพี่น้องเกษตรกรดูอยู่นะครับวันนี้ก็ อยากจะแนะนำนะครับว่าแปลงที่ไม่ราดสาร นะครับทำไมมันออกก่อนลูกใหญ่กว่าเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเล็กๆเท่าไข่อยู่เลยนะครับถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์นะครับเรามีครบวงจรนะครับหรือจะติดตามทาง เขาเรียกว่าเปิดดูทางแอปมุมหมอพืชนะครับว่าขั้นตอนในการใช้นะครับมีอะไรบ้างพอมุมหมอแอปมุมหมอพืชเนี่ยเราจะรู้หมดเลยขั้นตอนในการแล้วก็จะรู้เรื่องยาทั้งหมดเลยวันนี้ผมกับพี่จาแล้วก็พี่ผู้ชายนะครับก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ